นอกจากคูคลองได้รับการปรับภูมิทัศน์จนมีความร่มรื่นสะอาดสวยงามแล้ว บริเวณโดยรอบคลองคูเมืองเดิมยังรายล้อมด้วยสถานที่สำคัญที่สั่งสมเรื่องราวประวัติความเป็นมาผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน ประกอบด้วยพิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ พระอารามหลวง ชุมชนโบราณ ย่านการค้าเก่าแก่ สิ่งก่อสร้างสาธารณะ สถานที่เหล่านี้ล้วนได้รับการอนุรักษ์ทนุบำรุงและพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดำรงไว้ซึ่งประวัติศาสตร์ ศิลปะและวัฒนธรรมของชาติไทย แฝงไว้ด้วยสถาปัตยกรรมอันเก่าแก่งดงามและมีความหมาย พื้นที่ต่างๆได้ถูกพลิกฟื้นคืนคุณค่าและความมีชีวิตชีวา ให้ย้อนรำลึกถึงความหลังได้อย่างรื่นรมย์ สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาเยี่ยมเยือน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย